วันนี้เราจะมาทอดผักที่เราปลูกกันนะคะ
ดูผักผักให้น้องๆก็ดู
อันนี้ผักของเรานะคะ
ต่อไปแป้งแป้งเอาแป้ง
นี่ก็แป้งของเรา
ป้า
อันนี้เป็นแป้งนะคะ
แป้ง
มาถามน้องๆใครอยากกิน
น้องๆใครอยากกินคะ
ยกมือสิคะ
ยกมือสิ
โอเคเดี๋ยวพี่จะทอดแล้วนะ
โอเคเดี๋ยวพี่จะทอดแล้วนะคะ
พี่เขาเทแป้งผสมอยู่ อุปกรณ์ก็มีกะละมัง มีแป้งนะคะ แล้วก็มีน้ำ เราจะต้องเอาน้ำผสมแป้งด้วย
เทมา
มัชชายืนฝั่งนี้สิลูกจะได้เห็น
น้ำ
เทน้ำ ห้ามใช้มือคนนะคะ เดี๋ยวใช้ตะเกียบ
ตะเกียบตะเกียบตะเกียบ ถ้าจ๋ากินอะไรทุกคนครับ